จบ ในเวลา
สวัสดีนะครับผม
16 นาฬิกา
วันนี้มีงานนะครับแปลงเพลาสยาม
หรือว่า ตามแต่สถานการณ์
นะครับผม
นะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นแปลนนกนะครับ ก็ของเดิมมันเป็นประกับล้อนะครับปัญหาก็คือว่าน็อตขาด เจ้าของบอกไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาแปลงนะครับ
วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูพิเศษอัครโสพล
ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการ กลึง ปอกทำเกลียวนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จขั้นตอนนี้เดี๋ยวก็ผมก็จะทำเกลียวนะครับ เกลียว จะเป็นน็อต หัวผ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการกลึงเกลียวนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกนะครับ นะครับตอนนี้ ทำเกลียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูเกลียวกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่รับประกันนะครับ ความแน่นหนา ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอาทำเป็นแผ่นล้อนะครับ ค่าทำไม่แพงนะครับ ผมจะทำอยู่ข้างหนึ่งค่าแรงกลึงทำเกลียวนะครับอยู่ประมาณ300นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ทักหาได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นแป้นของนกนะครับ นก141หรือ NT11 ตัวเดียวกันนะครับ แผ่นเดียวกัน คือมันจะหนาหน่อยนะครับแผ่นตัวนี้มันจะหนา คือก็ราคาก็ พอได้อยู่นะครับ500กว่าบาท โอเคเดี๋ยว ผมจะมาถ่ายดูตอนที่ทำแป้นเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ กลึงแป้น taper เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เป็น ใส่เข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ พอดีเป๊ะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป นี่ครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ข้างละ 300 นะครับ ค่ากลึงอย่างเดียว หรือจะให้หาแปนอุปกรณ์มาที่ผมพร้อมเลยก็มีนะครับ แล้วก็น็อต ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ เผื่อเพื่อนๆ ท่านไหนสนใจนะครับ เบื่อประกับล้อน็อตชอบขาด ชอบแตกนะครับ ก็สามารถถอดมาให้ผมทำแบบนี้ได้นะครับ ค่าแรงข้างก็ 300 นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ